ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสันของเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ หรือเขื่อนรัชประภา เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่สองของภาคใต้ อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระราชทานนามให้ใหม่ว่าเขื่อนรัชประภา มีความหมายว่า แสงสว่างแห่งราชอาณาจักร เขื่อนรัชประภาสร้างปิดกั้นน้ำลำคลองแสงที่บ้านเชี่ยวหลาน ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ติดอุทยานแห่งชาติเขาสกเกือบทั้งหมด เขื่อนเป็นเขื่อนดินถมแกนดินเหนียว สูง 94 เมตร ความยาวสันเขื่อน 761 เมตร และมีเขื่อนกั้นช่องเขาอีก 5 แห่งมีความจุ 5,638 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ